มายามครับมาอีกแล้วใส่เสียแดงปานพญาใหญ่หน้าย่านหมวกปานดาวดอน
สวัสดีครับผมเออ
สวัสดีครับ
<laughs> แสดงว่า
มื้อนี้ผมเลยมาเยี่ยมเยียนบ้านอูร้อยเอ็ดครับ
ครับ
ผมว่างงานผมก็เลยได้มา
มา
เออพี่น้องเอ้ย
มีเลี้ยงเสาเลี้ยงเหงาเลี้ยงหยังมาเว้าให้ฟังมื้อนี้เอาเอามาเบิ่ง
มื้อนี้บ่มีเลี้ยงหยังดอกครับ
เป็นจั่งใดเงินเขาให้ขึ้นไป
บ่ครับ
เอาไปจะไหนจะได้มีจัดแท้
มันดีออกกันนี่
<laughs> บอกไว้เลย จะไปหลงกลคือเขาอีก
อืม
อืม
คือที่บ่ได้ดอกพี่น้องเอ้ย
ออกพรรษาพุ่นละไว้ครับ
<laughs> อืม โอ้ยเรายากนำทะเบียนรถเขาเอาเงินเราไปเขาก็บ่เอาคืนมาให้ ยากกันอยู่เนี่ยเที่ยวมาหาผมอยู่นี่แหละครับพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวบ่เกินออกพรรษาได้เบิ่งแท้คลิป ขวัญชัยเพชรสุวรรณนะครับเด้อพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวนี้อูร้อยเอ็ดกับ พักผ่อนอยู่หลังบ้านบ่ได้ไปไส
เออ
ขวัญชัยเขาก็มายามด้วยคันขวัญชัยบ่มาผมก็ไปหาขวัญชัย
เนี่ย
<laughs> แปลจ๋าจักหน่อยได้บ่เด่น
เปียจ๋าบ่ได้ครับพักนี้อารมณ์บ่ไข่จอย
ผมคือแดงงามเด้
เออผมก็ได้ไปยอมมาใหม่ครับอืม
ฝากเข้าหาแฟนๆนะ
ครับแฟนๆทั้งหลายนะครับเด้อบ่อีกว่าการลอกคอย
เด้อ
ขวัญชัยเพชรสุวรรณที่ได้ไล่สดให้พี่น้องได้ชมกัน เออตอนนี้กำลัง อ่าพัก
ภูมิใจ
กลุ่ม
<laughs>
กำลังฝากวงฝากหยังมาเป็นปีสองปีแล้วครับเออ
ให้อารมณ์ดีให้สุขภาพแข็งแรงก่อน
นี่ละใกล้ๆออกพรรษานี่แหละครับออกพรรษาเดี๋ยว
ออกพรรษา
อืม
เจอกันแน่นอน
อ่า
ทีมงานไล่สดขวัญชัยเพชรสุวรรณ
เพชรสวน
อูร้อยเอ็ด
เออ ครับอูร้อยเอ็ด
เอ็ด
คาราโอเกะ
คาราโอเกะลูกทุ่งยุคใหม่ขวัญชัยเพชรสุวรรณ
ครบวงจร อ่าออกแน่นอน
ออกแน่นอนครับ
คอยติดตาม
คอยติดตามเด้อพี่น้องเฮา
ว่าไงคุณหรอ
ช่องอูร้อยเอ็ดนี่แหละสิออกให้
ช่องอูร้อยเอ็ดเฮานี่ละพี่น้อง
อ่าโอเคครับ
เออเอาขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับอืม
สวัสดีสวัสดีครับ ครับไว้โอกาสหน้านะครับเดี๋ยวพบกับคุณขวัญชัยไหมนะครับเนาะ